เฮ้ฉันทำลายคุณ มอนสเตอร์หนีออกจากกองสี่ และเราต้องออกจากที่นี่ โชคดี
ไอ้ไม่นะพวกนายมีสัตว์ประหลาดหนีออกมาจากห้องทดลองไว้เราต้องรีบหนีกันนะ
เอ้ยเอเลี่ยนนายช่วยไปคุยกับเพื่อนนายหน่อยสิว่าอย่าไล่ล่าพวกเราเล
เออไปบอกเพื่อนนายหน่อย
ย
นั่นไม่ใช่เพื่อนฉันโว้ย
แต่จะว่าไปพวกเรามาอยู่นี่ได้ไงวะนี่
เราถูกจับตัวมาหรือไงนี่
เออไม่รู้โอเคไปนี่คนนี้เข้ามาเปิดประตูให้เราแล้วขอตัวไปก่อนนะครับขอให้คุณโชคดีไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบายครับ see you again
บาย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 
โอเคเราโอ้โหดูแสงสีเสียง
โอ้ ย
ที่ถ้าอยู่ผับฉันคงเต้นไปแล้วนะเนี่ย
แล้วพวกนายดูดิมีอะไรไม่รู้เขียวๆนี่น้ำลายเอเลี่ยนเลยป่ะนี่เจ็บ
โดดตามฉันมาเลย
เจ็บเอเลี่ยนบอกพ่อนายเอา ยู เอฟ โอ มารอรับด้วย
มีโทรศัพท์ไหมนี่พวกนาย
<laughs>
เอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ว่ะมาตราสี่ไม่สามารถไปได้ทุกคนครับต้องมาทางนี้
เออเออว่ะ เออเข้าท่อแล้วนี่
โอเคเดินเข้ามาในช่องลมตรงนี้
เฮ้ย
แล้วก็ลงมาเดินมาตรงนี้โอเคอ๋อ
อ๋อยังไม่ทันไรเลยเจอลาวาซะแล้ว
สเต็ป obby อีกแล้วขนาดอยู่ที่นี่มีลาวาเนี่ย
จืบ
เฮ้ย
อะจืบ
เฮ้ย นั่นอะไรเอเลี่ยนที่หลุดมา
เอ้ยเอ้ย
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บ
อ๋อ
เออ
โอ้ยอ่
พวกนายเราฉันด้ว
อ๋อวิ่ง
า
ย
อ้าเยอะ เยอะสุดๆไปเลย
โอ้ยโอ้ยจะถูกมันกัด
โอ้ยโอ้ยฉันเจอฉันเจอแล้วฉันเจอทางออกแล้ว
เออมันกัดขาฉันเมื่อกี้เจ็บมากเลย
โอ้ย
โอ้ย ลองกลับไปถามหน่อยดิว่าอร่อยไหมขาใน
โอ้
ว้าย
ย
มันจะมาแล้ว
โอ้โหหน้าตามันน่าเกลียดมากเลยเอเลี่ยนถือว่านายหน้าตาดีสุดในเอเลี่ยนปะเนี่ย
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วคนอย่างฉันต้องเดินยังไงนี่อ่าสไลด์ได้ด้วย
โอ้ย
เฮ้ยดูสิมีอะไรถูกขังไว้เต็มเลย
เออ
เอ้ยคืออะไรอ่ะเหมือนพลังงานหรืออะไรพวกนี้อ่ะโหสวยมากใครสร้างไว้นี่
เออใครทำไว้นี่เจ็บ เจ็บ
เจ็บ
อะเจอ
โดดตรงนี้โอ้โหมันมันแบบ
โอ้โห
โอ้โห
มันเลื่อนด้วยนะนี่
อะไรกั
เอเลี่ยน
น
ด้านล่างนี่เป็นเลเซอร์สี่เหลี่ยมความปลอดภัยสูงต้องระวังด้วย นี่ ไอ้
ไอ้ โอ้โหจะกดไปแล้ว
เราต้องโดดยังไงนี่
อ๋อมันจะสลับสีกันนะเจ้ากบ
เจ็บ อ้าวโอ้โหกระตกนี่แล้วก็โดดใส่ตรงที่โล่งๆแบบนี้อ้าวเอาลาเขียวแบบนี้แล้วก็โดดนี่เออเรียบร้อยผ่านแล้ว
งั้นโดดมาเร็วเข้า เออโอ้ควันเขียว
พวกนายมาดูตรงนี้สิ
โอ้ย
อะไรเฮ้ย
นี่มันคือความลับสุดยอดกันเหรอเนี่ย
Top secret ว่ะเขาคงไม่อยากให้เราบอกใครนะว่าเรากำลังเจอกับอะไรอยู่พวกเนี้ย
อืม
นี่เดินมาตรงนี้เป็นควันเขียวระวังโดนนะเว้ยอาจจะเป็นตดเอเลี่ยนก็ได้เนี่ยควันเขียวเนี่ย
ว้ายโอ้โหจะกบดมไปแล้ว
โอ้โหย <laughs>
ตดเอเลี่ยนเหม็นมาก
โอ้โห
โอ้โห
กับดัก
โอ้โหเด้งเข้าหน้าฉันเลยนี่
โอ้ยหนามโอ้แต่ละคนเห็นหนามไม่เหมือนกันแล้วนี่เดิน
ใช่
ไป ไป
ไอ้
เฮ้ยแต่ฉันผ่านมาตรงนี้มา
นายรอดได้ไงนี่
เออ โอเคเรียบร้อยทุกคน ไอ้เจ้าโอ้ยโอ้ย
โถ่
โอ้ยมา
โอ้
ย
ถึงก็เจอเลย
ยนี่เออเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยหลบไป
โอ้ยอย่ามาใกล้ฉันในพวกเอเลี่ยนหน้าตาน่ากลัว
โอ้ยแล้วเราต้องไปตรงไหนนี่โอ้ยโอ้ย
ไปตรงไหนก็ได้ที่ไม่เจอพวก
โอ้ยฉันรอดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
นี่ ไม่นะฉลาม
โอ้หอยหวนเชียว
โอ้ยพวกมันกินฉันจนอิ่มเลย
อ้ายโดยแล้ว
อย่าจุกหลบซ้ายขวาหน้าหลัง
เออจุกมา
โอ้โหเดินเจ็บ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 ลงมาทางนี้อ่า
เอ๊ มันมีซ้ายขวาว่ะตรงนี้
เอเลี่ยนแค่ว่าทางไหนปลอดภัย
ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า
โอเคไปหาสิ่งชั่วร้าย
<laughs> เฮ้ยมีอะไรนี่
เฮ้ยโดนได้ไหมอ่ะ
ไม่เห็นมีทางให้ไปต่อเลย
เออขวาร้ายจริงๆอะไรฉันว่าเฮ้ยไปดีกว่า <laughs> ไปซ้ายดีกว่านี่
ขวาอะไร เอออ่ะทางซ้ายไปได้อ๋อทางซ้ายไปได้ต่อทางขวาคือทางตันนะครับ
อันนี้ไง เฮ้ย
โอ้โหทางอย่าง
ไอ้
ไอ้ก็คือห้ามโดนสีแดงใช่ไหม
ใช่เจ็บ เจ็บ เจ็บอย่างเงี้ย
อย่า
เจ็บ ย่าเรียบร้อย อ้าวเอเลี่ยนก็ไปด้วย นี่
ใครเป็นคนสร้างทางนี้เนี่ยมันช่างเท่ซะเหลือเกิน
เออจริงเท่มากแล้วใครเขาออกแบบชุดให้เรานี่โหยไม่มีสไตล์ซะเลยนะ
เออ
นั่นสิดูชุดเนี่ยชุดอะไรเนี่ยชุดแผงวงจรกันเหรอไม่เท่เลยสัก
เออ
<laughs>
นิดโอ้ข้างล่างนี่ก็ห้ามตกไปอะเนี่ยข้างล่างเป็นน้ำเขียว
ไอ้จะถึงแล้วนี่ว้า ว้า เออ
นี่
จืบโอ้โห
นี่โดนมาเลย
กี่พัดลม
นี่
โอ้
แหลก
โอเคบางพัดลมก็จะไม่หมุนนะแบบนี้โอ้โหเอเลี่ยนเสียจังเลย
นี่ แน่นอน <laughs> ไม่ได้ชม
<laughs> ชมทีแล้วไปเลยนะโดดทางนี้โอ้โหเพียว
เบื่อจริงๆเลยพวกไม่มีความระวัง
โอ้โห
โอ้ย
นี่มันโอ้โหแบบรวดเร็วอ่ะทำไมฉันเซียนขนาดนี้ อ่ะ เจ็บเจ็บโอ้อย่างเซียนเลยโอ้โหฉลามมาถึงก่อนเพื่อนเนี่ยระวังเอเลี่ยน
เอเลี่ยนภาษาอะไรอ่อนแอจริงๆเลย
ฉันไม่ใช่สนามอย่างนายไง
เออ อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
<laughs>
แล้วทุกคนดูระหว่างรอเอเลี่ยนนะครับก็จะมีของให้เราซื้อด้านซ้ายด้วยของพวกนี้ก็ซื้อไปทุนแรงพวกเรานะแต่พวกเราก็ไม่ซื้อเหมือนเดิม
แต่ขอดูสักหน่อยก็ดีละกันเฮ้ยในของซื้อมีหุ่นยนต์ด้วยเจ้ากบ
อะไรเอ๊ะเดี๋ยวมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอเราสามารถซื้อตัวเองได้เว้ย
มีด้วยอ่ะ
เออสัตว์เลี้ยงนี่เป็นตัวเรานะโอ้โหเอามาแต่ไม่อยากซื้อไม่อยากเสียโลสบัง
ไงตั้งร้อยห้าสิบแน่
ไปต่อกันเลยดีกว่านะ
อ่า
อืมทางไหนดีเนี่ยทางขวาชัวร์ๆฉันว่า
เดี๋ยวดูทางซ้ายกับประตูเปิดได้ไหม โอเคไม่ได้
อ่าไปไม่ได้
งั้นมาทางขวาทางนี้เราจะโอ้ย
อ่ะ เป็นเขียวเลยตรงนี้
อ๋อ
โอ้ย
เหม็นเหม็นเศษอาหาร
ลงไปว่ายไหมฉลาม
ไม่ไหวเว้ย
ฉันว่าน้ำนี้ต้องเป็นน้ำที่แบบว่ามาจากเอเลี่ยนนั่นเลยน้ำเน่าเสียนี่
ใช่
ว้ายโอ้เหม็นว่า
กั้นหายใจไว้เจ้ากบกั้นหายใจไว้
เอออย่าหายใจโอเคไม่ได้หายใจแล้วจังหวะนี้
เอออ่ะ
เจ้าเอเลี่ยนนายคิดว่าครั้งนี้เจ้ากบจะผ่านหรือเปล่า
เฮ้ยต้องผ่านแล้วแหละรอบนี้
โอ้ยผ่านลงน้ำ อ่า
เจ็บ แอ แอ
ไปเลยนี่
เย้
ไปเลยรีบไปเฮอร์มินเอ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรมองหา
แล้วดูสิ เฮ้ยเฮ้ย
pattern นะ
คืออะไรเนี่ย
ลองเหยียบดูดิ เอ้ย
เฮ้ยเขาได
มีบางอันที่ทะลุเว้
้
อ๋อ
ย
โอ้ยแสดงว่าฉันโชคดีมากเลยเดินเมื่อกี้นี่สองอันนี้ไม่ตกเลย
หรือว่าสีดำทั้งหมดผ่านได้
เอ้ยเออว่ะ
ไม่ทั้งหมดนะ
ไอ้อะ
คือ
นี่ทางนี้แล้วก็ทางซ้ายไหม
ทางนี้ทางนี้ซ้ายไม่ใช่
หรือว่าด้านข้างนี้ จำไม่ได้แล้วว่าโดดอะไรไปบ้าง
สงสัยต้องใช้วิชามาร
วิชาอะไร
เอ๊ะ วิชามองทะลุแบบนี้อะ
จะเจอแล้วสีขาวอันนี้ เออ
ไอ้ <laughs> สุดกองว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฉลามไม่สุดกอง
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าวิชามารของฉลามยังไงเล่า
อันนี้ข้ามมาได้เลย
ไงยังเก่งฉลาม
ธรรมดาพวกนายขี้โกงแบบนี้ชัฒนา
เอ้ยฉันว่าสีฟ้านี่ห้ามโดนใช่ไหม
ว่าย โดนได้นี่
อ้าว
เอาโดนได้อะโอเค
ใช่โดนได้
นึกว่าห้ามเดินโอ้แล้วนี่คือ
อันนี้ห้ามโดนสีแดง เจ็บเจ็บเจ็บระวังหัวนะพวกนาย
ระวัง เออสิ่งนี้มันจะตัดหัวเราได้
โอ้มองยากเหมือนกันนะเนี่ย
เออตาลายอยู่นะตาเฟซบุ๊ก
หาจังเลยอะจืบ
โอ้อันนี้มันสูงไง เติบ
ไงนี่
โอ
ตัวต่ำๆเจ็บ
้ นี่เอเลี่ยอย่าลืมนะออกไปได้แล้วเรียกพ่อนายมารับด้วย
ได้เลยเดี๋ยวฉันโทรหาพ่อฉันแป๊บ เฮ้ย
อะไร
โอ้อย่างยากเลยตรงนี้
โอ้ว้าว
โอ้ยนี่คือเส้นเลือดกันเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเส้นเลือดอะไรของนายวะ
เออเส้นเลือดอะไรนี่
นี่ไงดูสิพวกนายเหมือนเส้นเลือดเลยเนี่ย
เพิ่งจะรู้ว่าเส้นเลือดนายเหลี่ยม
<laughs>
<laughs>
อะไรเดินไปตรงนี้สีฟ้าเหยียบนี่แล้วไปต่อเราสามารถโดดข้ามมาตรงนี้เลยได้ไหม
ลองดูดีจะเกิบ
ลังเลย
ใครจะลองดูฉันไม่ลอง
ฉันเองก็ได้เจ็บ
เออโชว์เทมดิ เฮ้ย โอ้ยฉันนึกว่าจะโดดตรงนี้โหโดดตรงนั้นเลยอะ
ใช่ฉันโดดตรงนั้นเลย
ลองดูลองดู
อะจืบ โอ้โห
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเจ้ากบนายไม่ต้องใช้ทางลัดก็ได้นะเว้ยมันยากเกินไปสำหรับนาย
โอ้ย ไปทางปกติก็ได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและครอบครัว เจ็บ
ไอ้เร็วๆเจ้ากบอย่าให้ฉันต้องโมโหนะเว้ย
เออเฮ้ย
เอ๊ะอะไร
นึกว่าหน้าอะไร
นี่มันเครื่องบินชัดๆเลยนี่นะ
อ๋อแต่เหมือนหน้าตาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะ
เออคล้ายๆหน้าตาอะไรสักอย่างเลยนี่
โอ้แต่ตรงนี้แสบตามาก
อะจืบนี่กระโดดแบบมีสไตล์เออ
ว้าย
เออดูดีว่าจะมีสไตล์หรือจะตาย
เออ
<laughs> ไม่ตาย
เฮ้ย โอเคผ่านว้ย
ผ่านเหมือนกัน
เฮ้ยนี่คืออะไรรีบเหรอ
ไม่มีลิฟต์ทางลงด้วย
กดดูซิเป็นสีเขียวแล้วก็ลงแบบนี้โอ้โหตรงนี้เปอร์เซ็นต์เนาะแต่มีช่องว่าง
เฮ้ย <laughs>
หน่วยรักษาความปลอดภัยทำไว้ให้ผ่านแน่นอน
ไป ไป
ตายเหมือนกัน
เฮ้ยฉันถึงแล้ว
โอเค ไปแล้วนะฉลามยูฮู
รอฉันด้วยเจ้ากบโอ้โหนายอยากรอฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป
เออนั่นดิ
เฮ้ยผ่านแล้ว
นี่ตรงนี้ต้องเดินไกลๆขอมาใกล้กันแดน
เออ
ขอใกล้กันแดนนี่
เออผ่านสักทีพวกนาย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะขี่นี่หนีเหรอ
เฮ้ย
เอเลี่ยน
เฮ้ย เฮ้ยนี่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 
เฮ้ยแล้วเราจะไปไหนเราจะไปไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงมีมีจุดมีจุด
ว่าจุดชี้ตรงนั้นต้องไปกดต้องไปกดปุ่มโอ้เต็ม
โอ้โหเอเลี่ยน
โอ้
โอ้
เยอะมากเล
ยโอ้ยโอ้ยอย่าไล่ตูด
เต็ม
ย
โอ้
ฉันฉันไม่อร่อย
ดู
เจ้ากบนายช่วยเป็นเหยื่อให้ฉันทีฉันอยากมีชีวิตรอด
เหยียบบ้าแล้วนายกดปุ่มตรงนี้แล้วไงต่ออ่ะ
เออกดแล้วไงต่อ อ๋อจะไปกดตรงนู้นต่อ
โอ้
โอ้โห
ยทางนี้ทางนี้เหรอโอ้โหดู
ใช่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  อ่ะเปิดแล้ว
กดปุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยตัว
อย่า
ยโอ้ยโดน
เขียวเลย
เฮ้ยฉันไม่อร่อยหรอกเฮ้ยพ่อฉันมารับแล้ว
โอ้ยมานะ
อ้าวเจ้ากบตายแล้วเหรอ
เออฉันตายแล้วฉันไอ้ตะปุ่มเหมือนจะกดแล้วไปสีเขียวแล้วแล้วฉันต้องทำไงต่อ
นายต้องออกมาทางประตูเว้ย
ใช่นะวิ่งมาเลย
โอเคเวงโยเต็มเลย
พ่อฉันรอนายอยู่เร็ว
โอ้ยเอ้ย
ๆเออพ่อฉันรออยู่เร็วๆเข้า
แดดดี
เออสวัสดีครับพ่อเอเลี่ยนขอยืมยานหน่อย
เฮ้ย ผมบอกไปด้วย
อ่ะโอเค
เออ
เฮ้ย
พ่อฉันไปไหนนี่
อ่ะโอ้ย
เฮ้ยเราลงมาที่เดิมจ้ะ
โอ้ย
<laughs>
เอ้ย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 โอ้ย
ขึ้นมาสิเราน่าจะรอดแล้วแหละฉันว่า
เอาไปว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่